ครับผมสวัสดีครับดนๆครับ จัดไปครับรอบนี้ มาหล่มสักครับเพชรบูรณ์ครับผม มาเบิ่งสวนเอาพริกครับ มาเบิ่งพริกแพงครับปีนี้ พริกราคาสูงมาก ราคาจากสวนร้อยยี่สิบบาท ที่ตลาดร้อยห้าสิบสองร้อยครับ พริกพริกพริกสามสี มีสีแดง สีส้ม สีขาว
โอ้ไปหาต้นมะงามๆเนี่ยเพิ่นมาปล่อยไปทางโคกว่ะ ปล่อยย่างไปต้นโฮมเพิ่น ทางโคก นั่งแดงหลาย ลองปลาผักชีให้ หาตัวงามๆนี่ไปใช่
อันนี้มือมือไฟครับผม มือไฟเก็บพริกด้วยนี่
มือไฟบ่
ได้มือละ
คอยว่าคอยปากไฟด้วยเนี่ย
เกือบเป็นร้อยครับ เป็นร้อยโล จ้างเก็บมือโลละจากบาทก่อนครับ
จ้างโลละสิบสามบาทตัว
สิบสามบาทครับผม กำไรถกครึ่ง กำไรสามเทื่อ
ขายมาแล้วได้
พริกแพงครับปีนี้พริกแพง
ขายมาแล้วได้จากหมื่นหาหมื่นบ่บอกกับแม่ ขายกันเก็บอีกสามเทือน
เก็บ เก็บสามเทื่อได้เงินแสนหาครับผม ชาวไร่พริกรวยปีนี้แต่ว่าชาวนาจนครับโลละห้าบาท ครับผม นี่เทื่องบักพริก เทื่องผักกาด ผักกวางตุ้งครับผม แต่เพิ่นเศร้าเอาแล้ว เก็บไปลวกครับ ออกดอกไปแล้วแก่ไปแล้ว เอารถแมคโครมาเก็บบักพริกคือกันตัว
เอาไฟฟ้าตัดบ่ฮอนจีเสมอยก่อนแม่
ครับผม มาอีกแปลงครับอันนี้อันนี้เพิ่นบ่เอาครับ
บ่ฮอนจี
จะเฝ้าตัดลาย
เพิ่นตัดถิ่มอยู่ครับ
ไปเสมอยก่อน
จะเฝ้าเก็บจะเฝ้าเก็บจะเฝ้าตัด
บ่รู้ได้ล่ะ
เก็บเอาเบิดเนี่ย
งามครับครับ จ้างคนงานเก็บบ่ได้ก็เลยตัดถิ่ม
เฝ้าตัดลาย
ข้างสวนพริกครับพริกหยวก
ยกมานำแม่
ชมสวนบักกอต่อครับผม มะละกอ สวนบักฮุ่งครับ มีทุกอย่างเลย เอ้า เฮ้ย นกยังเบิ่ง อยู่นี่ครับเมื่อกี้ว่าได้เบิ่ง มันฟักไข่หรือมันไข่ ไข่นกครับบ่รู้ไข่นกหยังบินดอกเมื่อกี้นี่ แม่นบินดอก โอ้ตกหล่นเต็มอยู่บัดนี้ มะละกอ สวนบักฮุ่งครับผม แต่ก็เก็บไปหลายแล้วครับเหลือเต็ม ลูกที่เขาเจ้าเบาแล้ว ลูกไม่สวย แต่ก็เพราะ เก็บไปขายได้ครับผม เป็นกับสวนพริกครับฝั่งผม ปาดสุกหล่นอยู่
รุ่นมันเลยเด็ก เดี๋ยวไปแบกเลยถึงนั้น เอาวางไว้เลยแล้วเมื่อกี้นะ มันสุกอ่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นสวนพริก งามคักครับ แต่ลูกใหญ่ๆมีเต็มฝักใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็มเลยที่สวนพริกครับผม เป็นสิบสิบไร่เลย ชีลาวครับ อันนี้แปลงชีลาวครับผม ช่วงเมื่อกี้นะแพงครับแต่ช่วงนี้ก็ลงแล้วราคาลงแล้ว พริกพริกพริก คนงานเก็บพริกครับ สุดยอดเลย
นี่กับมวยบัตรหัวเข้าเด้อ ตัวใดมันสูง
กิโลละสิบสามบาทครับเก็บพริก ค่าแรงกิโลละ ได้โลหนึ่งแล้ว
ไม่เจ้ามาสิกินปลาทูติ
พอละเอาสิบสามบาทสิบสองบาทเพราะว่ามัน เมื่อย
ซื้อมาสามสิบห้าบาท โจก็นะพอละโลนึงสามบาทพอแต่เราพอค่าปลาทูนะ ถึงละเช้าหาไปได้ปลาทูนะ
นี่เลยเมื่อยเนาะ ไปบ่รอดเลยจังซี่
นั่งเกือบจะน้ำปลาถูกแล้วนะ
ลองเบิ่งตัวบ่ย้านแสบดาก
ครับผมเก่งก็นี่คิดไว้นี่
เออยายโหน่แล้วเก่งเก่งคณิตถามยายโหน่นี่ เราเรียนคณิตทุกวัน ออกมาเป๊ะๆเลย เรียนเลยเรียนหนังสือก็ติดอันดับหนึ่งตลอดตัว ชาติเนี่ย เรื่องเลขนะ แต่พอคนได้เป็นอาจารย์ง่ายแล้วเนาะ ของกันในที่หนึ่งที่สอง เรื่องเลขนี่เก่งกระดาษมือนี่พอใช้ได้ฉันว่างานจักเสีย บรรจงบรรจงให้ไปให้มางอเข้างอเข้าข้าง แดง
อืม เทลงให้งามแบบนี้ แดงจึงคืงอยู่
พอ คุณแกอยู่พอ
โอเคบ้าน
จะเอาโทรศัพท์ปะ
พริกสดพริกสด